ต้องมีคุณสมบัติอะไรจึงสามารถที่จะเป็นบุคคลสำคัญของอาเซียนได้ครับ
ต้องมี vision
ไม่ใช่แค่พูดเก่งนะ
ไม่ใช่เราพูดเก่งไม่มีประโยชน์ถ้าคุณไม่มี vision
ไม่คุณสมบัติเวลาเราเห็นผู้นำแต่ละคนลีกวนยูนี่เก่งจริง
ใช่
และพูดเก่งมหาเท
อ่า โอเค
เก่งจริงและพูดเก่งต่อมาเราก็จะเห็น
โจโกวีพูดไม่เก่งเลยแต่โจโกวีนี่เล่นบทของการเป็นประเทศ middle power ที่เก่งบินไปหาปูตินได้บินไปหา ไบเดนได้บินไปหาสีจิ้นผิงได้บินไปหาเซเลนสกี้ได้แล้วทุกคนเกรงใจเพราะว่า1
ได้
200 ล้าน2มุสลิมใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็3คือ vision transform จากเผด็จการทหารสุดๆมาเป็นประชาธิปไตยได้
ครับ พลเรือน
ครับ
อย่างดีเยี่ยม
อืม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 
ของไทยเรายังยากอยู่ที่เราจะสร้างนักการเมืองรุ่นใหม่อย่างไรความรู้ความสามารถภาษาอังกฤษไม่เป็นปัญหาอุ๊งอิ๊งพิธาสมมตินะเรามองไปรุ่นหน้านะ
ครับ อืมอืม ครับ
มันเป็นไปได้ต้องสร้างบรรยากาศในประเทศให้มันเอื้อต่อการสร้างผู้นำมันไม่ใช่ไปทำลายเขาพอเขาทำได้จะดีก็ไปตัดขาเขาไป
อ่า
หาเรื่องให้เขาเนี่ยต้องกลับไปอยู่แบบเก่าอีก